ตอนนี้YINWARเดินทางฟรีนะฮะเพื่อไปดูแสงเหนือแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้ผู้จัดการฝากมา
อ่า
เขาฝากมาเขาฝากมาบอกว่าอ้าวแล้วค่ากินค่าที่พัก pocket money ล่ะเอายังไงดี
นี่แหละคือเรื่องที่กังวลอยู่ช่วงนี้
วางแผนยังไง
กังวลครับ
ตอนนี้กังวลมาก
อ่า
ว่ามันจะหนักกว่าค่าเครื่องหรือเปล่า
อ่าผู้จัดการเขาเห็นนะว่าทั้งสองคนกำลังกังวลอยู่เขาก็เลยส่งข้อเสนอมาผ่านรายการ
อ่า ครับ
The Nui Show ฮะ
อืม
ว่าคุณสองคนเป็นไปได้ไหมที่จะเล่นเกมกับเรานะฮะถ้าคุณชนะ
ครับ
ทางผู้จัดการจะออกค่ากินค่าที่พัก pocket money ให้YINWAR
โอ้
เพราะฉะนั้นนี่คือ free trip แต่มีแต่นะฮะถ้าคุณแพ้
เอา
คุณต้องออกค่ากินค่าที่พัก pocket money ให้กับผู้จัดการครับ
เดี๋ยว
ซึ่งฮะ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ผู้จัดการผมมันมีอยู่สองคน
อ่าอ่า
ครับ
คนที่ออกค่าตั๋วเนี่ยคือหมายเลขหนึ่งแล้วกัน
พี่อ่าน
อ่า
หมายเลขหนึ่งเนี่ยเงินออกจากกระเป๋าไปละจองตั๋วเรียบร้อย
อ่า
แต่ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หมายเลขสองคนคิดนะ
เกมนะเกมทุกอย่าง
ใช่
คือถ้าเกิดถ้าเกิดYINWARแพ้เนี่ย หมายเลขสองนี่กะฟรีไปหมดเลยนะครับเนี่ย
อยู่ครบอ่ะตังค์อ่ะ
เอ่อ
และที่
ลอง
แล้วที่ผมกังวลเนี่ย หมายเลขสองเนี่ยคือ คือเขาไม่อยากใช้ขาเขาเลยนะ
เหรอ
เวลาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย จะต้องนั่งแท็กซี่นั่งอะไรคือคือแบบ
อ่า
คุณเชื่อไหมตอนที่ไปยุโรปเนี่ย ผมเปิดจาก map อะเดินประมาณห้านาที
อ่า
แต่ว่าเขาเลือกที่จะเรียกรถไปหมด
อ่า
ซึ่งรอรถประมาณสิบห้านาที
เดินไม่ได้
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 ถ้ามีบริการวีลแชร์เขาเอาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นตลอดทริปใช้ใช้จ่ายเงินแน่นอน
ก็จะเป็นประมาณนี้
เออเพราะ
อาจจะเริ่มกังวลแล้วเรามาดูเกมกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นมาดูว่าผู้จัดการหมายเลขสองคนนี้เขาจะมาเพื่อหยิบชิ้นปลามันหรือไม่มาเพื่อเขามีความหวังในใจอะไรกับเกมนี้นะฮะเกมนี้คือเกม
ครับ
What is this นะฮะนี่คืออะไรทายภาพจากเงานะครับโดยมีให้ทั้งหมดห้าภาพห้าเงาด้วยกันคุณต้องตอบให้ถูกสามในห้า สามในห้าถ้าตอบถูกสามในห้าคุณฟรีตลอดทริปฮะ
ฟรีตลอดทริป
ไม่น่ายาก
แต่ถ้าตอบผิด
ครับ
ต้องจ่ายให้ผู้จัดการทั้ง number one และ number two
นับนับวันเนี่ยผมเข้าใจได้
เออ
นับว่าทูทดไปก่อนนะเราเราไม่ได้
แล้วพี่ก็ไม่รู้ยังไงนะเพราะว่าพี่มาทำงานนี้ได้ก็เพราะทั้ง number one number two ด้วย
นะ
เอาล่ะไปดูกันเลยฮะและนี่คือภาพแรกครับ
ครับโอ้
ช่วยทายได้นะช่วยทายได้นะเอ็กซ์ตร้าเป็นแฟนทุกคน
ย
เขารักเราเขาอยากให้เราไปฟรีๆ
เขาอยากให้เราไปฟรีๆอยู่แล้วอันเนี้ย
อ่า อ่า
เขารักเรา
เกียรตินิยมอะไร ท็อปสอบวิชาชีววิทยา
อ่า
สรีระนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในน้ำ
นี่อู้ให้รายละเอียดให้รายละเอียดฮะ
ครับพูดต่อเลยครับ
มีอะไรเพิ่มเติมฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เออ
โลมา
อ่ะเดี๋ยว
ตอบเลยเหรอ
ใช่ไหมล่ะหน้าอย่างเงี้ยหน้า
ตอบว่าคุณตอบว่า
ปลาโลมาครับ
ปลาโลมาแฟนๆว่าคือ
โล โลมา
โลมาไหมโลมานะเฮ้ยโลมาครับได้ไปหนึ่งคำหนึ่งคะแนนครับ เก่งมากปรบมือปรบมือปรบมือเอ็กซ์ตร้า
หรือเรามองมุมลบเกินไป
มอง
ใช่
เรามองมุมผู้จัดการคนที่สองลบเกินไป
ลงไปมีคิดเยอะ
นี่นะเขาดูน้อยใจแล้วนะว่าเฮ้ยคิดกับเขาแบบนี้จริงๆหรอ
ได้ เฮ้ยขอโทษ
เขาตั้งใจจะ
อ่า
อยากเลี้ยงเราอยู่แล้ว
อ่า
เออเขาอยากจะให้อ่ะดูสิดูสิเห็นไหมล่ะอ่ะไปรูปที่สองฮะและเงาที่สองของเราก็คือ ดูดีๆฮะไม่ยากเลย
บรอกโคลี่เหรอ
แฟนๆช่วยได้
เห็นหางอย่างนี้
อืม
หัวฟูฟู
เจ้าป่า
เจ้าป่า
อย่างเงี้ยคือเจ้าป่าแน่นอน
อืม ดูดีๆ
คุณคิดว่าอะไรอ่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้ตามรูปทรงเป็นสิงโตตัวผู้
แต่ในใจมันแอบคุณคุณคุณตัวผู้ด้วยเหรอ
ตัวผู้มีมีแบบ อะไรอะขนน่ะ
อ๋อมีขนตัวผู้
เออใหญ่ขนแล้วก็ น่าจะเป็น ชื่อซิมบ้า
ว้าว ลงรายละเอียด
เอาชื่อด้วยเหรอเอาเอาผมเชื่อใจอ่ะ
ชื่อซิมบ้า สิงโตครับ
สิงโต
ครับ
ลงรายละเอียดเยอะมากเลยนะนึกว่าจะตอบรายละเอียดด้วย แต่คำตอบคือ
สิงโตครับ สิงโต
แปลว่า สิงโต และไปดูเฉลยครับวันนี้คือรูปของ ดูแค่ใคร
ผมพลาดไปนิดเดียวอ่ะ
ไอ้มันนิดเดียว
อ๋อมันเป็นมันเป็นหนวมไม่ได้
ใช่ ใช่
โอ้ตายแล้ว
เออ
คืออย่างนี้นะ
โอ้
คือใจคอไม่ได้ตอบถูกเลยนะ
โอ้โห
ได้ไหม
โอ้โห
เอา
เออ
โอเค
โอเค
ได้
ผิดไปข้อหนึ่งไม่เป็นไรครับเพราะยังมีโอกาสอีกสามข้อนะแต่ถูกข้อหนึ่งผิดข้อหนึ่งยังมีโอกาสอยู่ครับไปรูปที่สามเลยฮะ
ข้อหนึ่ง ครับครับ
โอ้
เฮ้ยเงามันก็คุ้นๆอยู่นะ
อันนี้เขาจะหลอกเรา
อันนี้เขาหลอกเรา
เขาเขาหลอกเราว่า
ไม่ใช่แน่นอน
ว่าเป็นเราในโปสเตอร์แต่จริงๆแล้วท่าเนี้ยมีถ่ายสองคน
คือ ไม่ใช่ครับคุณจะพูดไงครับ
มีสองคน
คือผมดูแล้วผมดีดู detail นะรายละเอียดขาเขาทำไม่เหมือนเรา
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออคือถ้าเกิดขายากขนาดนี้คือเป็นผมแน่นอน เนี่ยมันติดอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นเงาผม
อ่า
แต่ว่าหัวจะเป็นหัวคนอื่นนะมันดูเหลี่ยมๆมันดูมันดูมีขนน่ะ
อุ๊ย
เราต้องเราต้องเดาแล้วว่าเป็นคนอื่น
สิงโตอะ
สิงโตข้อที่แล้ว
อาจจะพลิกแพลง
ไม่ผมไม่รู้เลยนะตอนเนี้ย
อ๋อ
เอาสิงโตมาใส่หัว
เออ
อ่า
ไม่แต่ว่าผมผมว่าน่าจะเป็น ลองเชื่อใจเขาอีกสักครั้งหนึ่ง
อ่ะ
ลองเชื่อใจเขาอีกสักครั้งหนึ่งว่าเขาจะไม่หลอกเรา
ได้ โอเค
เอาเป็น โปสเตอร์ Jack and Joker
ครับ
อ่าโปสเตอร์ Jack and Joker เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือเฉลยครับ โซโลซัมเมอร์
นี่มึงจำแผนของลูกตัวเองไม่ได้เหรอ
กูเกือบถูกแล้วกูตอบสิงโตอ่ะ อะไรวะ แล้วมึงจำหูลูกมึงไม่ได้
ผิดสองข้อแล้วนะที่เหลือคือต้องถูกเท่านั้นนะ
อ่า
นะฮะตอนนี้ในหัวคิดอะไรอยู่พี่อยากรู้
ผมคิดว่าอันอันนี้เป็นเกมเล่นๆแต่ที่เสียเงินอ่ะของจริง
ของจริง โอเคไปรูปที่สี่ครับ
โอ้โห
ทุกคนว่าอะไร
ไอ้ดูจากรูปทรงชัดเจนผลไม้
แต่เขาหลอกเราอ่ะเราเขาหลอกเราเก่งมาก จะเป็นใครได้อีกวะ
อืม ผลไม้ แต่ว่าถ้าเกิดมองเป็นทรงผมก็ได้
มองได้นะผมเห็นน้องพ้องทำข้างหลัง
น้องพร้อม
ส่งส่งอะไรเงี้ยน้องน้องชายผมชอบทำมากเลย
แต่รูปกรอบหน้าอาจจะยังไม่ใช่แต่จะต้องตัดออกไป
เออ ใช่ เฮ้ย คำตอบสุดท้ายเลยไหม
อืมโอ้ยผมต้องมันต้องพลิกแพลงหลายหลายขั้นเลยอะ
มันมันมีผู้
ผมว่าต้องเป็นคน
ผู้จัดการหนึ่งไปแล้วหมาเราไปแล้วเหลือผู้จัดการสอง
ใช่
หุย
คุณโก้ใช่ไหม
เล่นเกมนะแล้วคุณโก้จะชอบถูกแกล้งบ่อยๆผมเชื่อว่า
อ่า คุณโก้ครับ
เอาคุณโก้ไปใส่ในนั้นครับ
เป็นรูปผู้จัดการโก้เหรอ
ผู้จัดการโก้ครับผู้จัดการเบอร์สองครับ
ครับผม
ว้าวเขาเล่นเกมแล้วนะ เออเขาเล่นเกมแล้วนะตอบว่าเป็นโก้ผู้จัดการสองนะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ต้องถูกเท่านั้น แต่ถ้าไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าค่าทริปทั้งหมดที่คุณจะต้องชำระ นะค่ากินค่าที่พัก แล้วก็ pocket money ทั้งหมดแปดล้านบาทฮะ
โอ้ย
ผิดปุ๊บเสียทันทีเลยคนละสี่ล้าน
นี่กินอะไรครับเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้
โอเคตอบว่าเป็นโก้และนี่คือคำตอบที่
ครับ
เชิญครับ สองครับ โอ้ยโอ้ย ทำไมไม่ไว้ใจกันล่ะ ทำไมไม่ไว้ใจอ่ะทีมงานอ่ะ
โอ้เม็ดเยอะมาก เม็ดเยอะมากทีมงาน
เราไม่เลือกไว้ใจข้อที่แล้วทำไมวะ
เออแล้วโอ้ยเจ็บปวดอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่า ถือว่า
เลยเหรอ
ขอโอกาสได้ไหมแบบกติกาดีเผลอ
วัดกันที่ข้อสุดท้ายเหรอ
วัดกันที่ข้อสุดท้ายแล้วไงมันมีห้าลูก
วัดกันข้อสุดท้ายได้ไหมครับ
โอเค
ได้
ขอโอกาส
อันนี้ตัดสินแทน
ตัดสินเลย
ทีมงานทั้งหมดเลย
ครับผม
นะฮะตัดสินให้ว่าวัดที่ข้อสุดท้ายถ้าตอบถูกเขาเลี้ยงคุณ
ครับ ครับ
ถ้าผิดคุณเลี้ยงเขา
ผม
ครับ
เออ
ผมผมเลี้ยงไปกลับแดนเหนืออีกรอบเดียว
ว้าว
อันนี้คือคุณคนเดียว โอเค
เออ ตายละ
เอาล่ะและลูกสุดท้ายครับมาฮะ
โอ้โห เอาอะ
คุณเคยดูโปเกมอนเหรอ
ผมเคยดูโปเกมอน
โปเกมอน
แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยโดเรมอนชัวร์
อืม
ข้างในมันอะโดเรมอน
ข้างในเป็นโดเรมอน
หรือคิตตี้เลยนะตอนนั้นอะเราอย่าไปเชื่อใจเขา
แต่โดเรมอนมีโอกาสสุด
มีโอกาสเพราะว่าเขาจะเล่นให้คนเข้าใจง่าย เขาคงไม่เอาโคนันหรอก
ถ้าถ้าถ้าถูกเนี่ยคือ เราโคตรเก่งเลยนะ
โคตรเออ
โคตรเก่งแบบ
กินเอาต้องรีบต่อแล้วเพราะตอนนี้ข้างหลังเปลี่ยน ซี จี สนุกแล้ว
อะไรฮะโห
เหมือนเหมือนโดเรมอนสนุกแล้วแต่เขาเปลี่ยนกลับอยู่
โดเรมอนโดเรมอนครับ โดเรมอนครับ
ซื่อสัตย์นะครับใช้ความซื่อสัตย์นะครับ
อย่านะครับอย่าไปตัดต่อใหม่นะฮะ
อย่านะครับ
อันนี้บอกใครฮะ บอกใครเป็นพิเศษไหมระบุระบุชื่อได้
ถึงถึงถึงว่า ถึงมันจะบ้าๆแต่ผมเห็นเงาเป็นอย่างนี้เลยครับเงาแบบโอ้ยุ่งๆเลยฮะ
อ๋อ ยุ่งเลย
คำตอบสุดท้าย
โดเรมอน
โดเรมอน
เงานี้แต่ตอบเป็น
โดเรมอนครับ
โดเรมอน
โดเรมอน
ครับ
จากโปเกมอนเป็น
โดเรมอน
โดเร
โด
ครับ
มอน
เรมอนดูสิฮะว่านี่คือรูปตัดสินแล้วนะรูปนี้กติกาพิเศษเลยนะครับถ้าถูกเป็นโดเรมอน ผู้จัดการเลี้ยงเขาแต่ถ้าผิดเขาต้องเลี้ยงผู้จัดการ ทุกคนครับคิดว่าถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ถูกนะเราเป็นห่วงของคนของเราเนาะเออโอเค ไปดูเฉลยกันเลยครับเชิญเลย โอ้
โอ้ย
คุณ มามาหมูหมูเด้ง
หมูเด้งอ่ะ อย่ามาจับนะ
แค่หมูเด้งยังพูดตอบไม่ถูกอะ
เออ
เอากล้วยมาทำไม
ผมว่าอะไรครับ
เอากล้วยมาทำไมครับเนี่ย
โอเคเพราะฉะนั้น
อ่ะ บาเก้
ผ่านไป แล้ว
Life is but a dream ไง
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์เหรอเนี่ย
เออใช่
อ๋อเข้าใจละ
มัน dream หมดเลยครับ
เออ
อันนี้คืออยู่แค่ในความฝัน
แต่มันมี digital footprint ทุกอย่างเลยนะในการบันทึกภาพทุกสิ่งทุกอย่างเลยตรงนี้
ผมผมใจหมาครับ แล้วใครจะด่าผมก็เถอะ เออ
ผมใจหมา
เออใจหมา
โอเคคุณไปเคลียร์กับผู้จัดการคุณเอาเองและนี่คือ What is this ตบมือหน่อยแล้ว ทุกคนครับวันนี้สนุกสนานมากเลยกับรายการของเราฮะและขอ